โดยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเมื่อวานนี้วันที่3นะตลอดทั้งวันครับ ซึ่งนำมารายงานในวันนี้เป็นตัวเลข 365 รายด้วยกันครับที่ติดเชื้อในจังหวัดอุดรธานี ก็ทำให้ตัวเลขนะครับของผู้ติดเชื้อสะสมในมาตรการที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมมีเรื่องของการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มคนครับไม่เกิน 20 คนครับจากเดิมเป็น 50 คนครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะให้งดการรวมกลุ่มกัน ที่จะอาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมานะครับทำให้การควบคุมโรคมีความยุ่งยากซับซ้อนขึ้นไปนะครับสำหรับสถานการณ์โรคโควิด -19 ในจังหวัดอุดรธานี แต่ในการเก็บตัวเลขเป็นรายวันครับถ้าดูในกราฟ ก็ยังเห็นชัดเจนว่าผู้ป่วยที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมากครับและเขตปริมณฑลด้วยได้เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดอุดรธานีเป็นจำนวนที่มากด้วยก็เป็นตัวเลขหนึ่งที่ทำให้จังหวัดอุดรธานีมีตัวเลขที่สูงขึ้นนะ สำหรับในข้อมูลนะ การรักษาหายได้กลับบ้านจะเห็นว่า ผู้ป่วย ได้รักษาหายกลับบ้านครับรายวันเราก็เป็นจำนวนเกือบ200แต่ละวันครับเมื่อวานนี้ก็192รายที่มีการรักษาหายได้กลับบ้านครับ แต่ก็เนื่องจากนะครับมีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อใหม่ที่เข้าสู่ระบบการรักษาของโรงพยาบาลยังมีจำนวนมากกว่าผู้ที่รักษาหายได้กลับบ้านอยู่นะครับ
สำหรับผู้ป่วยขณะนี้ในโรงพยาบาลอุดรมีทั้งหมด 168 รายนะคะ โดยที่เป็นผู้ป่วยที่ใช้ออกซิเจนทั้งหมด 69 ราย ผู้ป่วยที่มีภาวะวิกฤตอยู่ทั้งหมด 38 รายนะคะ โดยที่ 11 รายเนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจค่ะ อีก 27 รายเป็นผู้ป่วยที่ใช้ออกซิเจนแรงดันสูงนะคะ 31 รายที่เหลือเป็นผู้ป่วยที่ใช้ออกซิเจนแรงดันต่ำนะคะ ซึ่งก็ในจำนวนครึ่งหนึ่งของ 11 รายที่ใส่ท่อช่วยหายใจก็คืออยู่ในอาการที่น่าเป็นห่วงนะคะ ส่วนเรื่องของผู้เสียชีวิตสะสมนะคะ ตอนนี้คือมีผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 3 รายนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยเป็น 36 รายนะคะโดย
จะรายงานเรื่องของการฉีดวัคซีนในจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งก็มีการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็มีการฉีดรายใหม่เพิ่มนะครับในเข็มที่ 1 2,337 รายนะครับสะสมนะครับคิดเป็น 14% นะครับตอนนี้สำหรับในเข็มที่2นะครับก็มีฉีดเพิ่มเมื่อวานนี้ 2,243 รายด้วยกันนะครับ ก็คิดเป็นสะสมอยู่ที่ 3.4% ด้วยกันนะครับสำหรับในกลุ่มที่เน้นหนักในตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับจะเห็นว่าผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวแล้วก็เป็นผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นก็เน้นการฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้สูงอายุ